สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ มาตรวจเช็คซ่อม ไมโครเวฟนะครับ LG นี่นะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ก็คือ ไฟเข้านะครับ แต่ ไม่ร้อนนะครับ เขาเดินเขาเปิดแล้วเครื่องไม่ร้อนนะครับ เปิดเครื่องทำงานแล้วไม่ร้อนนะครับ อาหาร ไม่ร้อนไม่สามารถอุ่นได้นะครับ ที่นี่นะครับก็มันจะมีคลิปที่เคยเฮ็ดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะรวบรัดตัดตอนนะครับ ก็ถอด ฝาครอบออกนะครับนี่ผมถอดออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ฝาครอบ แล้วก็มาตรวจเช็คนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้ากรณีที่ ไฟมันติดมันเข้าเครื่องอยู่นะครับก็แสดงว่าชุด control นะครับนี่ชุด control นี่ไม่มีปัญหานะครับ เขาก็ต้องมาเบิง ต่อไปนะครับ นี่นะครับ มาเบิงชุด แมกนีตอนนะครับ จะมีอยู่บ่กี่อย่างนะครับที่เราต้องตรวจเช็คนะครับ ชุดแมกนีตอนนะครับ จะมีฟิวส์นะครับนี่ฟิวส์ผมถอดแกะออกมานะครับ นี่นะครับ มันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็มี ตัว capacitor นะครับ capacitor แล้วก็มีไดโอดนะครับนี่มีไดโอด เอานะครับ เดี๋ยวจะมาลองตรวจเช็ค ก่อนนะครับว่า อุปกรณ์ตัวไหนมันเสียบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นเลยก็จะทำการตรวจเช็ค หัว แมกนีตอนก่อนนะครับนี่แมกนีตอน คือถอดสายออกถอดหัวออกมานะครับ นี่นะครับมันจะมี ปลั๊กเสียบอยู่นะครับ ก็ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ นี่จิ้มไปที่ หัวเลยนะครับนี่ ขั้วสองขั้วนะครับ นี่มันต่อถึงกันแสดงว่าใช้งานได้อยู่นะครับ เสียบไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับขั้นต่อไปนะครับ มาเช็คดู ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ขาด หรือไม่ขาดนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ฟิวส์ไม่ขึ้น แสดงว่าฟิวส์ขาดนะครับ เนี่ย อันนี้ จุดแรกนะครับ จุดแรกเห็นแล้วนะครับ ที่เสียนะครับ เสียก็คือฟิวส์นะครับ ฟิวส์ขาดนะครับ ทีนี้นะครับ มาลองวัดดู capacitor นะครับ นี่นะครับ ถอดขั้วออกนะครับ ถอดขั้วออก ถอดออกขั้วหนึ่งนะครับ หรือถอดออกหมดเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ มาดูค่าของ capacitor ตัวนี้จะอยู่ที่ 1.05 ไมโครฟารัดนะครับ เดี๋ยวเราปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัด capacitor <coughs> มาลองวัดดูนะครับ ว่ามันจะค่ามันจะได้ที่เท่าไหร่ที่ 1.05 นี่นะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ จิ้มไปที่ขั้วทั้งสองนะครับ นี่นะครับ ดูที่หน้าจอนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นเลย วัดไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองสลับสาย ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่า capacitor ก็เสื่อมนะครับนี่ เสื่อมสภาพนะครับ ปกตินะครับ มันต้องวัดมันต้องขึ้นวัดมันต้องขึ้นที่1นะครับ1จุดใกล้เคียงนะครับ บวกลบ 3% นะครับ แสดงว่าตัวนี้นะครับ ก็เสียเหมือนกันนะครับ capacitor โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเนี่ยเราก็ซื้อฟิวส์มาเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับนี่ <coughs> เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับเนี่ยฟิวส์ตัวใหม่นะครับนี่นะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่เปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปโอเค ทีนี้นะครับนี่ตัว capacitor นะครับที่สั่งมาใหม่นะครับนี่ เดี๋ยวจะมาวัดเบิงนะครับ ปรับมัลติมิเตอร์นะครับไปที่ย่าน วัด capacitor ค่า นี่นะครับค่าเหมือนเดิมนะครับก็คือ 1.05 นะครับ 1.05 นะครับเดี๋ยว วัดดูนะครับ ดูที่หน้าจอของมัลติมิเตอร์นะครับเนี่ยได้ 1.08 นะครับใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง แสดงว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับตัวใหม่ที่ซื้อมานะครับ ทีนี้เราก็เอาประกอบเข้าไปนะครับ ประกอบเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปเหมือนเดิม นะครับ โอเคประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับตามตำแหน่งเดิมนะครับ ที่นี่นะครับเราจะ มาลองเบิ่งนะครับมาลองดูนะครับ ว่ามันจะ ใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยว ต้องเอาน้ำนะครับเอาน้ำมาใส่ดูก่อน แล้วก็ลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เอานะครับหลังจากที่ ทำการ ประกอบ อะไรเปลี่ยนอะไรแล้วก็ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับจะมาลอง เทสดูนะครับ นี่นะครับไฟเข้าปกตินะครับนี่ เดี๋ยวลองเอาน้ำใส่นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ลอง กดทำงานดูนะครับ นะครับเริ่มทำงานแล้วนะครับ30 วินาทีนะครับ ตั้งไว้30 วินาที เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะสามารถ ทำงานได้ปกติไหมนะครับมันจะร้อนไหมนะครับ ตอนนี้เครื่อง ทำงานแล้วนะครับ โอเคนะครับเนี่ยจบแล้วนะครับ โอ้ร้อนนะครับร้อนแล้ว แต่ไม่ได้เอามัลติมิเตอร์ ไม่ได้เอาเทอร์โมมิเตอร์มาวัดนะครับนี่ โอเคนะครับแสดงว่า เครื่องนะครับใช้งานได้ปกติเดี๋ยวผมลองหา เทอร์โมมิเตอร์นะครับ มาวัด ดูนะครับ นี่นะครับมาดูเทอร์โมมิเตอร์นะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ20นิดๆนะครับ20องศานิดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจุ่มเข้าไป น้ำที่ เอาออกมาจากไมโครเวฟนะครับ ดูนะครับเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปนะครับเนี่ย จาก20ต้นๆนะครับขึ้นไป30กว่านะครับ นี่ วิ่งขึ้นไป30กว่าๆนะครับ เกือบถึง40นะครับ นี่นะครับแสดงว่ามันสามารถทำความร้อนได้นะครับทำความร้อนได้ปกตินะครับเนี่ย จาก ครั้งแรกนะครับที่ ลองทดสอบดูนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนี่ ก็ เปลี่ยน ฟิวส์1ตัวนะครับแล้วก็เปลี่ยน capacitor 1ตัวนะครับ นี่นะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ถ้า ช่างมือใหม่นะครับหรือใครที่ พบเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็ลองตรวจเช็ค ตามคลิปดูนะครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ที่สนใจเข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ช่างมือใหม่ทุกคนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
Dum
Oh, Sunday.
da dum da da dum dum.
Oh, oh, oh.